สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero รายการกีฬาสำหรับเด็กและเยาวชนที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้ามาสู่ความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดนักตะกร้อลอดห่วงชายทีมชาติไทย ซึ่งเขาเป็นแชมป์ Kings Cup ถึง สิบ สมัย แชมป์เอเชียนอินดอร์เกมอีก สาม สมัย แล้วก็แชมป์ซีเกมอีก สอง สมัย นักกีฬาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือ อาสาสมัครทหารพรานนราชัย ชูเมืองกุศล ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเขาได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชา สวยครบจบในขวดเดียว สลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคนพัฒนาชาติ ตรีนิธิคาส ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาสาสมัครทหารพรานนราชัยชูเมืองกุศล
ครับผม
ชื่อนี้เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนกีฬาตะกร้อลอดห่วง
ครับ
นี่คือสุดยอด แชมป์ Kings ครับ สิบ สมัยเลยนะฮะซีเกมอีก
ครับผม
สอง สมัย ยังมีเอเชียนอินดอร์เกมอีก
อินดอร์
สาม สมัยแต่ที่สำคัญที่สุด
ครับ
นี่คือสุดยอดนักตะกร้อที่หลายๆคน เรียกฉายาเขาว่าหลงตีนจรวดคนนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ตู่ขออนุญาตถามนิดนึงตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเราเป็นคนจังหวัดอะไร
ยินดีครับ เป็นคนสมุทรปราการครับพระประแดงครับผม
อ๋อ
ผมลูกคนเดียว
นี่ลูกโทนเลยเหรอฮะ
ครับผม
สมัยเด็กๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลงเป็นคนที่ ชอบเล่นกีฬาหลายชนิด เราเล่นอะไรมาบ้าง
ผมเล่นจริงๆก็เด็กตามภาษาก็เล่นฟุตบอลครับ
อืม
ฟุตบอลแล้วก็มีตะกร้อมีกระโดดสูงบ้างแข่งตามโรงเรียนทั่วไปเนี่ยครับพี่
แต่ที่ชอบที่สุดตอนเด็กๆตอนนั้นเราชอบอะไร
จริงๆชอบฟุตบอล
อยากจะเป็นนักฟุตบอล
ใช่ครับ
อพอหลังจากที่เราเล่นกีฬามาหลายชนิดแล้ว มันมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจตรงที่ว่าหลงเองเห็นบอกว่าเป็นเด็กที่ครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ชีวิตมันก็ต้องต่อสู้
ใช่ครับ
เรียนจบชั้นอะไร
ตอนนี้จบปริญญาตรีที่มกรุงเทพธนบุรีครับผม
ฮะ ตอนสมัยเด็กๆเห็นบอกว่าระหว่างที่เรียนอยู่ก็ทำอาชีพเสริมหลายอาชีพเลย
ก็ ใช่ครับก็ขับวินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับผม
อ๋อ
ขับวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็แถวท่าน้ำพระประแดงเลยครับผม
แถวไหน ครับ
ท่าน้ำพระประแดงแล้วก็ปีนหมากปีนมะพร้าวทั่วไปนะครับ
เอาหมด
รับจ้างทั่วไปต้องต้องต้องเอาครับช่วงนั้น
ปากกัดตีนถีบเลยว่างั้นฮะ
สุดยอด
ฮะ เห็นบอกว่าความสามารถของลงอีกอันหนึ่งที่หลายๆคนทึ่งก็คือมีความสามารถในการเป็นนักดนตรี
<laughs> ใช่ครับเล่นดนตรีด้วยครับเรียนหนังสือไปด้วยเล่นดนตรีไปด้วยครับตอนนั้น
เล่นอะไรฮะ
เล่นเบสครับ
เบสกีตาร์
ใช่ครับ
อ๋อทีนี้ชีวิตมันผกผันไปยังไง ถึงได้ไปเจอกีฬาตะกร้อลอดห่วงขึ้น แล้วก็แล้วก็สนใจฝึกอย่างจริงจัง
ก็เล่าเล่าเท้าความก่อนนะครับก็คือมันมีงานแข่งเรือพระประแดง
อืม
ผมได้ไปดูเขามีการแข่งตะกร้อลอดบ่วง
ครับ
ได้ไปดูเราก็เจอว้าวขึ้นมาเลยว้าวเฮ้ยเตะเข้าบ่วงได้ยังไงฝรั่งดูยังต้องว้าวเลยคนเราคนไทยเราไม่เคยเห็นเราก็เฮ้ยเล่นได้ไงก็เลยลองถามพวกที่เขาเล่นเป็นว่าเขาเล่นกันที่ไหน
อืม อืม
ผมก็ได้ไปดูแล้วก็ได้อ่าลองเล่นดูอะครับพี่
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุประมาณสิบแปด สิบเก้าเองครับ
กำลังวัยรุ่นเลยนะ
อ่าตอนนั้นกำลังวัยรุ่นเลยครับใช่ครับ
อ๋อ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 
ก็ลองเล่นไปฝึกไปฝึกไปก็ได้แค่สองท่าแหละครับ
อือฮึ
ฝึกแต่คือความพยายามของว่าของผมว่ามันน่าไปได้ไกลกว่านี้อีกผมก็เริ่มใช้เวลาว่างในการที่เลิกจากการทำงานเลิกจากการเล่นดนตรีหรือขับวินเนี่ย
ครับ
ก็ซ้อมให้หนักมากกว่าเดิมพอเริ่มเริ่มไปเราได้มีสถานที่ที่เรารู้จักแล้วที่เขามีหลายๆที่ที่ซ้อม
ครับ
เราก็เริ่มเดินสายไปซ้อมกับเขา
อืม
พอเริ่มเดินสายไปซ้อมกับเขาปุ๊บเขาก็เริ่มเห็นแววว่าเอ้ยเราได้สองท่าแล้วนะชัวร์
อ่า
สามารถเดินสายหาเงินได้แล้ว
แปรกับหัวนี่ใช้ได้เลยอืม
หาเงินได้แล้วภาษาผมก็เลยหาเงินได้แล้ว
ครับครับ
ก็เลยไปเดินสายตามงานวัดวันหนึ่งสามงานก็พันหนึ่ง
เฮ้ยใช้ได้นะ
ครับพี่ตู่ใช่ครับก็เลยก็เลย
อืม
moment นั้นการเล่นดนตรีก็เลยตัดออกไป
อ่า
ก็เลยเหลือแต่ขับวิน
กับเล่นตะกร้อ
เล่นตะกร้อ
โอเค
ได้ใช้ชีวิตอย่างนี้มา
กี่ปี
ช่วงระยะเวลาสองปีผมก็เลยเดินเข้ากรุงเทพเพราะบ้านผมอยู่พระประแดงจากเด็กบ้านๆ
อืมอืมอืม
แข่งในตำบล
อืม
แข่งในในสมุทรปราการเริ่มเข้ากรุงเทพมีสโมสรเข้ามาหนึ่งปุ๊บก็เพิ่มเลเวลเป็นประเภทขอ
อ่าฮะ เข้ามาเตะประเภทถ้วยพระราชทานเอ่อถ้วยถ้วย
เป็นประเภทขอ ถ้าเดินสายก่อนครับพี่ตู่เดินสายเดินสายก็คือเขาเรียกว่ามันมีเลเวลก่อนขอกอคอก็เลยเข้ามาเล่นประเภทขอในในในการเดินสายพี่เขาดึงประเภทขอมาอยู่
อ่า อืม อืม
สอนอบางยี่เรือ พอเข้ามาได้ประมาณ สักหกเดือน
ครับ
หกเดือนปุ๊บผมก็โดดเลเวลไปกอเลย
อู้เร็วจังเลย
มี มีโอกาสพอตั้งแต่ผมโดดขึ้นไปเป็นประเภทกอปุ๊บพี่ตู่ผมก็เลยขยันว่าเราว่ามันอยู่อย่างนี้ไม่ได้ละ
อืม
เพราะประเภทกอเนี่ยเงินรางวัลมันล่อตาเราเยอะมาก
ครับมันต้องเอาแล้ว
มันต้องเอาแล้วแล้วเห็นพวกพี่ๆที่เขาเริ่มจะโรยลาลง
อืมอืมอืม ครับ
ผมก็เริ่มที่จะขยับขึ้น
พัฒพัฒนาขึ้นสวนทางกับเขา
ขึ้นซ้อมหนักกว่าเดิมอีกคราวนี้หนักกว่าเดิมอีกพอซ้อมมากๆสักสองสามปีเริ่มทิ้งงานขับวิน
อ่า อืม วินไม่
ไม่เอาแล้ว
วินไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
ขอตะกร้ออย่างเดียวเถอะ
ใช่เพราะมันเห็นเห็นเงินครับพี่ตู่เห็นเงินคือมันเราเรามาจากครอบครัวยากจนพอพอมีรายได้
อ่า อ่า ครับ
เราก็เริ่มที่จะขยับขยาย
ครับ ทีนี้หลังจากที่แข่งขันเดินสายหารายได้แบบนี้เข้าสู่ยุทธจักรในการแข่งขันเพื่อที่จะเป็นทีมชาติหรือว่าแข่งขันในนามกีฬาเขตกีฬาแห่งชาติยังไง
ครับ ครับผม ครับผม ก็เริ่มจากที่มีสโมสรแรกที่เข้ามาก็คือสโมสรกองทัพบกผมก็เลยได้โอกาสให้ผมมารับราชการทหารบกผมก็เลยได้ไปอยู่ สโมสรกองทัพบกกองทัพภาคที่สองที่จังหวัดนครราชสีมาแข่งให้กองทัพบก มาต่อเนื่องช่วยพระราชทานก็แชมป์ สมเด็จพระเทพก็แชมป์
ครับ
กีฬาแห่งชาติก็แชมป์กีฬาภายในกองทัพบกผมก็เสื้อสามารถทุกปี
อืม ว้าว
ครับผมก็ จนได้มีวันหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พอดีผมได้ไปแข่งงานถ้วยพระราชทานในหลวงที่ท้องสนามหลวงเขาเรียกกีฬาไทยปีนั้นก็ได้ได้รองแชมป์ไม่ได้แชมป์เพราะทีมท่าเรือการท่าเรือได้แชมป์
ครับ
เขาทางสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยก็มีหนังสือมาให้ผมไปเก็บตัวทีมชาติ
เรียกตัวเก็บทีมชาติเลย
ผมดีใจมากพี่ตู่โหผมดีใจมากเพราะเข้าไปเก็บตัวทีมชาติผมก็
โอ้
ก็ยังเป็นเด็กใหม่อยู่นะว่าง่ายๆก็ยังงูปลาปลางูปลาเป็นรายการ
อ่าฮะอ่าฮะ
Asian Indoor Games ที่ประเทศไทย
ไทยเป็นเจ้าภาพด้วย
ครับเอเชียนอินดอร์เกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ อ่า กำลังคุยสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับมาดูว่าจากเด็กขี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เล่นกีตาร์เบสนะครับกลายมาเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมได้อย่างไรสักครู่กลับมาคุยกันครับ
ครับ ครับ ในระดับซีเกมครั้งแรก
ถัดมาอีกกี่ปีถึงได้ลงซีเกม
สองพันเก้า ที่ประเทศลาว
สปป.ลาว
ใช่ครับผมก็ดีใจมากเลยอันนี้เป็นเหรียญแรกที่ผมเล่นในซีเกม เป็นเหรียญทองเหรียญแรกที่ทำให้ประเทศไทย
Hall of Fame สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย กลับมาที่ตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่สองนะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยสนุกมาก ๆ เลยนะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าชีวิตของหลงเนี่ยมันโลดโผนจริง
ครับผม
ๆ เลย
ใช่ครับ
แล้วใครจะนึกว่าจากเด็กขี่วินมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ
จากมือกีตาร์เบสที่เล่นดนตรีตอนกลางคืน
ครับ
วันหนึ่งเขาจะกลายมาเป็นนักกีฬาที่มีธงชาติไทย
ครับ
อยู่ที่หน้าอกได้ เอาละพอสมาคมเรียกไปเก็บตัว
ครับผม
ตอนนั้นความรู้สึกของเราเรา
ดีใจมากสุดยอด
มันไม่มีอะไรดีใจไปมากกว่าการติดธงละ
ไม่มีแล้วครับในการ ในการที่ถึงจะไม่ได้ติดตัวจริงได้ไปเก็บตัวทีมชาติก็โอ้
ก็รู้ละ
สุดยอดในชีวิตผมแล้วครับ
ไปเจออะไรบ้างที่นั่น
ไปเจอสิ่งใหม่ๆคือการมีระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีก
อืม
การกินอยู่แบบ
มืออาชีพเลย
ระเบียบ แน่ๆเลยครับอันนี้
อืมอืม
ก็คือไปเจอรุ่นพี่ที่ดีไปเจอรุ่นน้องที่ดีไปเจอโค้ชที่ดี
ตอนนั้นโค้ชเป็นใคร
โค้ชตอนนั้นเป็นพี่อมรศรีสวัสดิ์เป็นอ่าเขาเป็นโค้ชของเราแล้วพี่พี่ปานครับสุรัตน์เชียงใหม่
อ่าอ่า ครับ เอาละอ่าเป็นเอเชียนอินดอร์เกม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครับผม
อ่าได้มีโอกาสลงสนามไหม
เอ่อเล่าอีกนิดนึงพอดีวันนั้นได้ส่งตัวนักกีฬาไปแล้ว
อ่า
ผมไม่มีชื่อรายการไม่ติดส่งรายชื่อไปแล้วแข่งที่ประเทศไทยใช่ไหมพี่ตู่
ใช่
แต่คือความหมายคือว่ามีนักกีฬาเพื่อนผมนี่แหละ
เออ
เกิดอาการบาดเจ็บ
อุ้ย
โค้ชก็โทรหาผมตอนนั้นคือปล่อยตัวกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยหลงกลับเข้าแคมป์ด่วน
ผมก็ตกใจเอ้าทำไมครับ
อ่า
คือเอ้าอ๋อพอดีเกิดอุบัติเหตุ
เพื่อนเจ็บ
เพื่อนเจ็บเล่นไม่สามารถแข่งได้แล้วตอนนั้นเป็นรายการเอเชียนอินดอร์เกมครั้งแรกที่ไทย
อืม ใช่
ความหวังของตะกร้อระบวกต้องมาอันดับหนึ่ง
อ่ะแน่นอนเราเป็นเจ้าภาพแล้วเป็นกีฬาในบ้านเราอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
เขาก็เลยเรียกผมเข้าไปแทนโชคดีเป็นความโชคดีของผมอีก
ก็เลย ก็เลยได้ลงเลย
ได้เป็นตัวจริงเลยครับโอ้โห
โอ้โหแล้วปรากฏว่าปีนั้นก็เหรียญทองด้วย
เหรียญทองครับผม
อ่ะเหรียญทองอย่างเดียวมันไม่ว่าสิเหรียญทองปีนั้นมีอัดฉีดด้วย
หนึ่งล้านบาท
เอาไปทำอะไร
ตอนนั้นก็คือเอาไปให้พ่อแม่ก็คือสร้างตัว
อ๋อ
ปลูกบ้านก็เรายากจนนะครับผม
น่ารักมากเลย
เราก็เริ่มเริ่มต้นจากศูนย์อยู่แล้วครับ
ครับ
เราก็ใช้เงินอย่างประหยัดใช่ครับ
พอเสร็จจากเอเชียนอินดอร์เกมครั้งนั้นไปต่อรายการอะไรอีก
ก็ไปต่อมันมีรายการต่อเลยมา Kings Cup ต่อเลยครับ
อ่าต่อ Kings Cup เลย
ครับจาก Kings Cup ก็ต่อเนื่องมาผมก็อยู่ทีมชาติมายาวๆเลยครับตอนนั้น
สรุปแล้วก็คือเล่น Kings Cup มาทั้งหมดสิบสมัยนี่แชมป์ทั้งสิบสมัยเลย
แชมป์ทั้งสิบสมัยเลยครับ
ทีนี้การลงเล่นในนามทีมชาติไทยในระดับซีเกมครั้งแรกเลย
ในระดับซีเกมครั้งแรก
ถัดมาอีกกี่ปีถึงได้ลงซีเกม
สองพันเก้าที่ที่ประเทศลาว
สปปลาว
ใช่ครับ
อืม
ผมก็ดีใจมากเลยอันนี้เป็นเหรียญแรกที่ผมเล่นในซีเกมเป็นเหรียญทองเหรียญแรกที่ทำให้ประเทศไทย
โอ้โห
คนที่อยู่ในจังหวัดผม หรือว่าคนที่ดูตะกร้อลอดบ่วงที่เริ่มใหม่เยาวชน หรือว่ารุ่นพี่ๆได้ลงผมได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง
โอ้โหยังหล่อ
เป็นรายการแรกเลยว่า
ยังหล่อเลย
ครับผมแล้วก็คนแถวบ้านก็เพิ่งจะรู้ว่าผมเนี่ยเป็นนักกีฬาทีมชาติ
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปโอ้อวดว่าเราเป็นใครมาจากไหนแต่วันหนึ่งมันก็ปรากฏขึ้นว่า
ถูกต้องครับพี่ตู่ครับ ปรากฏออกมาให้เห็นก็คือแชมป์ตะกร้อลอดบ่วงเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทย
อืม ว้าว
ของรายการซีเกมที่สปปลาว
อ่ะโอเค แล้วหลังจากซีเกมครั้งนั้นที่สปปลาว
มันมีรายการเอเชียนเกมที่เวียดนาม
อืม
ปีเดียวกันเลยครับ สองพันเก้า
อ่ะ
ปีเดียวกันก็เหรียญทองเหมือนกันครับ
ก็คือจริงๆแล้วพี่ตู่มองว่าชีวิตการเป็นนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงนี่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ครับ
ก็แค่เตะลูกไปลงห่วงแต่จริงๆแล้ว
ยากมาก
กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย
ยากมากครับ
มันผ่านอะไรอีกมากมายเยอะแยะมากเลย
พี่พี่ตู่ลองสังเกตครับบางทีกีฬาตะกร้อลอดบ่วงเป็นกีฬาที่น่าเบื่อ
อืม
แต่จริงๆมันสนุกมากสำหรับผม เพราะผมเริ่มมาจากหนึ่งท่า
อืม
สองท่า
ครับ
ท่าที่สามได้เดินเข้ากรุงเทพ
ครับ
พอท่าที่สี่เริ่มประเภทขอพอท่าที่ห้าท่าที่หกเริ่มประเภทกอ
อ่า อ่า
ทุกวันนี้ผมเตะสิบห้าท่า
สิบห้าท่านี้คือติดทีมชาติยาวนานเลยนะ
ครับก็มันต้องเพิ่มเลเวลตัวเองเพิ่มเลเวลเลเวลไปเรื่อย
ครับ
เพื่อให้เราพัฒนาตัวเองไปด้วยอย่าหยุดกับมัน
ครับ
ถ้าเราสนุกกับมัน มันจะเพิ่มไปเรื่อย การได้ต่อท่าและเข้าบ่วง
อืมอืมอืม
มันเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มไปเรื่อย
อืม อืม อ่ะ
มันสนุกตรงนี้ครับ
ครับ สรุปแล้วอ่ะว่ากันเลยสรุปกันแบบซีเกมลงทั้งหมด
ผมเล่นซีเกมสองสมัย
ก็ได้แชมป์ทั้งสองสมัย
ครับผม
โอเคเอเชียนอินดอร์เกม
เอเชียนเกมสองสมัย
ครับก็ได้แชมป์อีก
ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีก
Kings Cup สิบสมัย
ก็ก็แชมป์ทุกปี
แชมป์ทุกปีครับ
นอกจากนั้นยังมีกีฬาเขตอีกนะกีฬาแห่งชาติอีกนะ
มีกีฬาแห่งชาติอีกครับพี่
อ่ากีฬาแห่งชาติเป็นไงบ้าง
ผมผมเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมเจ็ดสมัยนะครับ
ว้าวลงเล่นให้กทม
กทมหกสมัยแล้ว
ครับ
โคราชหนึ่งสมัยครับ
อ่าฮะ
ครับผม
แล้วทีนี้นอกเหนือจากกีฬาเหล่านี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันยังมีรายการอื่นๆอีก
มีครับ
ที่เรามีโอกาสได้ได้ไปโชว์ฝีเท้าอีกไหม
มีรายการตะกร้อไทยแลนด์ลีกผมก็
อ๋อนี่นี่เนี่ยสำคัญ
อ่าครับนี่ครับตะกร้อไทยแลนด์ลีกผมก็ได้แชมป์
เล่นให้กับเล่นให้กับสโมสรอะไร
อาสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ ครับผม
ความความภาคภูมิใจที่สุดของหลงในการ ใช้ชีวิตการเป็นนักกีฬาตะกร้อ
ครับ
ลอดห่วงทีมชาติไทยเนี่ยคิดว่าแมตช์ไหนเป็นแมตช์ที่คุณประทับใจมากที่สุดเลย
ครับ แมตช์ไหมที่ประทับใจสุดก็แมตช์ที่สปปลาวครับ เป็นเหรียญทองเหรียญแรก และตอนนั้นเมียนมานี่เล่นตะกร้อลอดบ่วงได้ดีมากครับ แล้วก็ซีเกมที่บ้านเขาด้วยที่เมียนมาที่เดบิดอร์
อ่า
รอบแรกเราแพ้เขา
เออฮะ
เราก็โอ้โหตึกตักตึกตักชุดเดิมเลยชุดเดิมเลยครับพี่ตู่เราแพ้เขาพอรอบชิงเราไปกดเขาอยู่เลยก็แชมป์มาเลย
ใช่ใช่ ก็ได้แชมป์มาเลย
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
กำลังคุยสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวขอพักอีกสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับใครจะเชื่อว่านักตะกร้อลอดห่วงทีมชาติไทยคนนี้คว้าเหรียญรางวัลให้กับทีมชาติไทยมามากมายเหลือเกินรู้ไหมฮะ
ครับ ครับ
อาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งมาแล้วครับช่างตัดผมฝีมือดีครับเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกัน
คอลัมน์หนึ่งเลาะขอตะกร้อของเดลินิวของพี่สาครและนายเป็นคนที่เตะตะกร้อเร็วงั้นฉันตั้งให้เธอแล้วกันหลงตีนจรวดแล้วกันเราเราก็พอลงคอลัมน์ไปบ่อย
อ่าอ่า เร็ว คนก็ติด
มันก็ติดชื่อนี้ยาวๆไปเลย
อ่า To Beyond สนับสนุนโดย น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด เซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส ทิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ Silver Sport by Eureka กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับช่วง To Beyond เมื่อสักครู่นี้คุยกับหลงแล้วผมมีความรู้สึกว่าชีวิตการเป็นนักตะกร้อของคุณนอกจากจะพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ย้ายสโมสรจากทหารบกไปท่าเรือ
มาอยู่ราชนาวี
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาอยู่ที่ราชนาวี
ใช่ครับ
นะครับได้สร้างผลงานอะไรกันให้กับราชนาวีหรือยังตอนนี้
ผมเพิ่งย้ายมาได้ ได้ปีกว่าๆ
อือฮึ
เพิ่งจะได้รองแชมป์ลีกจาก จากเขาได้ประมาณสักที่สี่ที่ห้าผมก็มาอยู่กับเขาได้รองแชมป์ได้อันดับสอง
อ๋อขึ้นมาเป็นรองแชมป์แล้ว
ใช่ครับขยับเลเวล
อีกหน่อยจะขยับขึ้นมาเป็นแชมป์เร็วๆนี้
ก็ก็น่าจะน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละครับ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ขอเวลาอีกสักปีสองปีน่าจะได้อยู่
ครับ ชีวิตการเป็นนักตะกร้อลอดห่วงของหลงเนี่ยเห็นบอกว่าก็ยังยังอยู่ในเส้นทางที่เราจะต้องแข่งขันต่อไป
ถูกต้องครับ
เพียงแต่ว่าแมตช์การแข่งขันในนามทีมชาติไทยแต่ละแมตช์
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเปิดกว้างขึ้น
ใช่ครับพี่ตู่ครับ
เขาใช้วิธีการคัดเลือกตัว
ใช่ครับพี่ตู่ครับ
อืม
ก็คัดเลือกตัวจากสมมติห้าสิบคน
ครับ
ให้เหลือแปดคน สิบนาที
ครับ
เอาแต้มสูงที่สุด
ครับ
สองครั้ง
อืม
ใครได้แต้มมากสุดคุณ
ก็เรียงลำดับมาหนึ่งถึงแปด
คุณก็ติดทีมชาติในปีนี้ไป
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตการเป็นนักตะกร้อลอดห่วงของหลงเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเล่นได้ไปจนถึงอายุ สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปีก็ได้ถ้าความสามารถยังถึงถูกไหมฮะ
ก็ได้ ถ้าต้องต้องต้องความสามารถต้องถึงด้วยแล้วก็ร่างกายต้องพร้อมด้วยเพราะเหนื่อยนะครับพี่ตู่เหนื่อย
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบสามครับ
แล้วทุกวันนี้ฝึกซ้อมยังไงดูแลตัวเองยังไง
ก็ก็ก็ซ้อมวันละเวลา
ฮะ
น้อยลงเพราะร่างกายเราเริ่ม
อืม ถอยหลังลงละ
ถอยหลังลงแล้วแต่เราก็
อาศัยประสบการณ์
ไม่ทิ้งมันแค่นั้นเองแต่ถ้าเราตะกร้อระบวดถ้าทิ้งมันปุ๊บร่างกายกล้ามเนื้อไม่จำปุ๊บ
อืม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 
มันก็
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยทำไงก็ได้กล้ามเนื้อยังจำ ท่านี้อยู่แค่นั้นแหละครับ
ครับ เคยมีอาการบาดเจ็บที่รบกวนหลงในการเล่นทีมชาติไทยมั่งไหม
เจ็บหลังครับหลังเพราะเพราะผมใช้สรี้ระเยอะมากเพราะทุกส่วนของร่างกายผมต้องทำให้เข้าบวมหมดเลย
โอ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยหลงเป็นนักตะกร้อลอดห่วงที่มีความเร็วสูง
ใช่ครับ
ก็เลยกลายเป็นผู้ที่ได้รับฉายาว่าหลงตีนจรวด
จะ speed นะ ใช่ครับใช่
มันมาอย่างไงคำนี้
มาจากพี่คอลัมน์หนึ่งเลาะขอตะกร้อของเดลินิวของพี่สาคร
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่า
เขาก็เลยเฮ้ยหลงไม่มีอะไรจะลงสโลแกนให้มัน วือหวาว่ะ
อ่า
แล้วนายเป็นคนที่เตะตะกร้อเร็ว
เร็วอืม
เร็วแล้วแม่นงั้นฉันตั้งให้เธอแล้วกันเอาเป็นหลงตีนจรวดแล้วกันเราเราก็พี่พี่มันได้เหรอ
อ่า
พอพอลงคอลัมน์ไปบ่อยมันก็ติดชื่อนี้ยาวๆไปเลยก็เลยเป็นสโลแกนเราจนทุกวันนี้เลย
อ่ามัน ต้องขอบคุณพี่เขานะ
ผมขอบคุณพี่ครับประจำเลย
โอ้โหเพราะว่าคนรู้จักหลงตีนจรวดพอบอกหลงตีนจรวดนี่นึกหน้าออกเลยอ๋อ
ครับอ่าคนนี้นี่เองใช่ครับพี่ตู่
อีตาคนนี้เอง ทีนี้อีกการหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้หลงมีครอบครัวละ
มีครอบครัวแล้วครับ
เห็นบอกว่ามีลูกสองคน
ลูกผู้ชายสองคนครับ
ลูกชายคู่เลย
ใช่ครับ
คนโตนี่โตแล้วนะ
คนโตนี่ม สี่แล้วครับ
ฮะ
ครับ
อยาก เป็นนักกีฬาทีมชาติเหมือนพ่อมั้งไหม
อ่า ไม่ไม่ไม่คิดเลยครับตอนนี้เขา
อืมอืม เรียนอย่างเดียว
เรียนเขาขอเรียนอย่างเดียวเคยเคยเคยฝึกให้เขาเล่นแล้ว
อืมอืม ครับ
แล้วเขาก็เลยเล่นรักบี้เขาอยู่พบลแล้วก่อนนี้โรงเรียนอยู่พบลราชวิไลแล้วก่อนนี้เขาก็เล่นรักบี้เจออะไรหนักๆมาเขาบอกเขาไม่อยากเป็นเหมือนป้าแล้ว
อืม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  ครับ นะ
เขาขอเรียนดีกว่าแต่เขาก็เลือกเลือกเรียนภาษาจีน
โอ้ดี
เอส เอส เค สามไปแล้ว
อันแน่ใกล้ละใกล้ละอีกหน่อยก็ไปอยู่จีนได้เลย
<laughs> ไกลแล้วไกลแล้ว ครับส่วนคนเล็กนี่น่าน่าจะไปเหมือนพี่ตู่ครับผมเล่นชอบเล่นดนตรี
อ๋อจริงครับป่ะฮะอ่า
ก็ล่าสุดมาผมเพิ่งซื้อเปียโนให้เขา
เออจะเป็นมือเปียโนเหมือนผมอะฮะเออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ทีนี้พูดถึงอาชีพเสริมเมื่อสักครู่ที่ผมเกริ่นไป
ใช่ <laughs> ครับเพิ่งซื้อเปียโนมาใช่ ครับ
หลงไปเจออาชีพช่างตัดผมได้ยังไง
มันมันเป็นอาชีพที่เราฝันอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ในบั้นปลายชีวิตของเราที่เราจะเลิกเล่นกีฬาครับผมผมก็เลยเลือกที่จะไปเรียนการตัดผม
ไปเรียนจากที่ไหน
ไปเรียนจากศูนย์ฝึกอาชีพกทม
ฟรีด้วยนะ
ฟรีด้วยครับ <laughs> ฟรีด้วยครับและอีกอย่างด้วยมันเป็นอาชีพที่เราชอบถ้าคนเราชอบทำอะไรมันจะประสบความสำเร็จถ้าเราตั้งใจ
<laughs> อ่าอ่าอ่า เขาเรียกว่าใจรักไง
ครับผมพี่ตู่ก็เลยเดินสายนี้มาห้าปีแล้วครับ
อืมอืม เอาละทีนี้อยากจะให้หลงบอกกับเด็กๆและเยาวชน
ครับ
ใครที่ชอบกีฬาตะกร้อลอดห่วงและอาจจะเห็นว่ามัน มันน่าสนุกเหมือนกับที่หลงเคยสัมผัสมา
ครับ ครับ
จะแนะนำน้องๆเหล่านี้ยังไงว่าจะต้องฝึกยังไงแล้วก็เส้นทางในการเดินยังไงถึงจะสามารถติดทีมชาติไทยได้
ครับก็ฝากน้องๆนะครับทั่วประเทศ ตอนนี้เริ่มมีรายการแข่งขันเพิ่มมากแล้ว เราก็อยากให้น้องๆมาเล่นรายการตะกร้อลอดห่วงซ้อมบ่อยๆทำบ่อยๆก็อยู่ที่โค้ชของแต่ละ โรงเรียนด้วยว่าเขาจะสนับสนุนมากน้อยขนาดไหนสักวันหนึ่งน้องๆก็อาจจะเป็นเหมือนผมได้
ครับ สุดท้ายอยากให้หลง ขอบคุณแล้วก็ขอแรงใจจากแฟนกีฬาตะกร้อที่ชื่นชอบในสไตล์การเล่นของคุณอยู่
ครับ ครับ
เชียร์หลงต่อไปเพราะหลงยังจะเล่นทีมชาติไปจนถึงห้าสิบปีอันนี้เป็นคำสัญญา
ครับ
<laughs> ทำให้ได้นะ
ก็เต็มที่ครับพี่ตู่
อ่าครับ
ก็ขอบคุณนะครับขอขอบคุณสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับที่มีรายการแข่งขันดีๆให้กับพวกผมตะกร้อลอดบ่วงนะครับผมก็จะทำผลงาน ให้ดีตลอดไปทุกๆปีนะครับผมก็ขอบคุณสโมสรด้วยที่ให้โอกาสผมมา ได้มาอยู่สโมสร ราชนาวีฝากติดตามผมด้วยนะครับผมช่องทาง เฟซบุ๊ก YouTube Instagram น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับผม
ครับสุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจะมอบให้นะฮะเป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า
ครับ
Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าหลงตีนจรวดคนนี้เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนรายการเราด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
คุณเป็นนักกีฬาตะกร้อบางครั้งต้องออกไปซ้อมออกไปเล่นกลางแดดเนี่ยตอนนี้เริ่มคุณรู้สึกไหมฮะ
เริ่มเริ่มครับอ่าฝ้า
หน้ามีฝ้ามาละมีฝ้ามีกระมาละ
ใช่ครับพี่ตู่ ใช่ครับ
ดีมากตัวนี้ดีมากนะฮะเซรั่มทองนัชชาสวยครบจบในขวดเดียวสลายฝ้าหน้าเนียนใส
ครับ
อันนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะฮะ
อืมครับผม
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยใครที่สนใจนะฮะอยากจะนำไปใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็โทรติดต่อได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้เลยนะฮะ
ครับพี่ตู่ครับ ครับ
วันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณที่วันนี้ขับรถมาไกลเลยแล้วก็มาให้สัมภาษณ์ในรายการเราจะติดตามประวัติของหลงต่อไปจนกว่าจะถึงอายุห้าสิบปีเดี๋ยวมาคุยกันตอนที่เลิกเล่นวันนี้ทางรายการขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม ครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ตู่
สวัสดีครับ ขอขอบคุณอาสาสมัครทหารพรานนราชัยชูเมืองกุศลหรือที่รู้จักกันในนามหลงตีนจรวดสุดยอดนักตะกร้อลอดห่วงชายทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์ Kings Cup สิบ สมัยเหรียญทองซีเกมอีกสองสมัยและเหรียญทองเอเชียนอินดอร์เกมอีกสามสมัย ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติและนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจและติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าหลงตีนจรวดคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆแม้อายุจะมากแล้วนะครับแต่ว่าประสบการณ์ทำให้เขาสามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยเป็นนักดนตรีจนมาถึงเป็นนักกีฬาทีมชาติแต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี น้ำมันพืชตราองุ่น เซรั่มทองนัชชา ทิพยประกันภัยมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สบู่สมุนไพรอิงอ่อน พรีเมียร์ตะกร้อไทย ตรีนิตี้คาร์ส ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถที่จะเข้าไปกดไลค์และติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีนักกีฬาทีมชาติไทยอีกหลายคนที่จะเข้ามาพูดคุยกันในรายการลาไปก่อนพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทาง T-Sports Channel สวัสดีครับ
ใช่ครับ
เอเชียนเกมครั้งต่อไปคือที่โดฮากาตาร์
ที่โดฮาครับ เปิดมาก็เหมือนเดิมครับ ไม้หนึ่งก็
ยังไม่รู้ยังสูสีอยู่ฮะ
ยังไม่รู้ครับ ไม้สองไม้สองไม่ได้ ไม้สามผมก็ยี่สิบเก้าแล้วครับผม ผมก็ได้เหลื่อมมานิดเดียว
แล้วฮะ
ครับก็ได้สิทธิชัยโสภดีทีนี้มันบี้กันมาครับ ไล่กันมาจนจนเขาตัดสินด้วย
ครับ ด้วยภาพถ่ายเลย
ด้วยภาพถ่ายครับ สิทธิชัยเข้าก่อนไหลเข้าก่อนนิดเดียว
กับญี่ปุ่นใช่ไหมฮะโอ้โห
กับญี่ปุ่นครับ